ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวระยำชั่วช้าเพียงใด
โอ้ยตยา
เจ้าไปทูลอะไรกับเจ้าจา
เปล่าไหมคะ หม่อมฉัน ไม่ได้ทูลอะไรเจ้าจาเลยไหมคะ
แล้วไปดักรอเจ้าจาทำไม ตอบข้าสิ ถ้าเจ้าไม่ตอบ ก็เพราะว่าเจ้าสองคน มันมีคนสอพลอไง ข้าเคยเตือนพวกเจ้าแล้วใช่ไหม ว่าอย่าไปยุ่งกับเจ้าจาอีก แต่เจ้าสองคนก็ขัดคำสั่งข้า อยากเอาชนะข้า <laughs> ได้ นี่คือรางวัลของพวกที่ชอบลองดีกับข้า ไม่พยู มีดอยู่ไหน
เพคะ
เอามีดมา เจ้าคิดว่าข้าจะโง่ ทำร้ายเจ้าในตำหนักให้เจ้าจาเห็นใจเจ้างั้นใช่ไหม ไม่มีทาง กล้ามาก ที่ยอมเอาตัวเองเข้ามาล่อ แต่ไม่มีทาง ที่ข้าจะให้เจ้าจาเห็นความโหดร้ายของข้า เพราะว่าต่อหน้า ข้าเป็นชายาที่แสนดี เหมือนกับพวกเจ้าที่ปั้นหน้าต่อหน้าเจ้าจายังไงล่ะ แต่ลับหลัง ข้าจะโหดร้ายให้พวกเจ้าดู
ในพาเนี่ยไม่หมามุ้ยไหมคะ หมามุ้ย ใช่ไหมคะไม่งั้นเราสองคนจะคันอยู่แบบนี้หรอไหมคะ เสด็จแม่ลูกคันไปหมดแล้วไหมคะใช่ไหมลูก เป็นไปไม่ได้จะมีหมามุ้ยได้ยังไง หมามุ้ย โอ๊ยคัน
มีหมามุ้ยจริงๆพะยะค่ะ
ตาย หมามุ้ย แล้วถ้าเจ้าแสนดาเอาผ้าผืนนี้ไปใช้ ก็จะคันแบบเราสองคนไงไหมคะ โธ่ มันก็เป็นบุญเหลือเกินลูก ที่เราสองคน รับเคราะห์แทนเจ้าแสนดา โถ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 
หม่อมฉันไม่รู้จริงๆนะเพคะ ว่าทำไมถึงมีหมามุ้ยอยู่ในผ้าทอ
นั่นคือสิ่งที่เจ้าต้องไปหาคำตอบมาให้ข้า เพราะผ้าผืนนี้ข้าให้เจ้าเป็นคนทอ
ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมเพคะ ทูลกระหม่อม เอราวิน
เพคะ เจ้ารู้เรื่องนี้หรือไม่
หม่อมฉันไม่รู้เพคะ
จะไม่รู้ได้ยังไง ในเมื่อเจ้าเป็นข้ารับใช้คนสนิทของเสด็จพี่มินพยู
หม่อมฉันไม่รู้จริงๆเพคะ
ยิ่งเจ้าไม่รู้ ก็ยิ่งถือว่าเป็นข้อบกพร่อง ข้าว่าเจ้านั่นแหละ จะต้องเป็นคนไปหาคำตอบมา ว่าหมามุ้ย มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง โอ๊ย
ทูลกระหม่อมเพคะ
ทูลกระหม่อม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  ทูลกระหม่อมได้โปรด
แต่เราอยากแสดงความบริสุทธิ์ใจต่อเจ้าแสนดา ว่าเราไม่รู้เรื่องหมามุ้ยจริงๆ
หม่อมฉันเข้าใจ แต่ทูลกระหม่อมก็รู้ว่าเจ้าแสนดาโกรธใครขึ้นมาแล้วก็ไม่ฟังใครทั้งนั้น รอให้เจ้าแสนดาใจเย็นลงก่อนดีกว่า
แต่เราร้อนใจอ่ะ ได้โปรดเถอะนะเนงลีโอ
ทูลกระหม่อม
ทูลกระหม่อมเพคะทูลกระหม่อม
ไม่ต้องพูด ข้าไม่อยากฟัง
แต่หม่อมฉันไม่รู้เรื่องหมามุ้ยจริงๆนะเพคะ
แล้วหมามุ้ยมาอยู่ในผ้าที่เจ้าทอได้อย่างไร ถ้ายองตายากับยองตะมานไม่มารับเคราะห์แทนข้า ข้าจะมีสภาพอย่างไร คันทะเยอ เป็นเรือนต่อหน้าทันและกำนันแขกบ้านแขกเมืองเยี่ยงนั้นหรือ กลับไป ข้าไม่ต้องการเห็นหน้าเจ้า และเจ้าก็ไม่ต้องมาให้ข้าเห็นหน้าอีก
เจ้าแสนดา ทูลกระหม่อมเพคะ
หลบไป นี่ พวกมันมากันแล้วใช่นั้นหรือ
เป็นอื่นไปไม่ได้แล้วพี่สยะ
รีบไปทูลเจ้าจ่า รีบไปทูลเจ้าจ่าติโน
ได้
องครักษ์ตินโดมาขอเข้าเฝ้าพะเจ้าค่ะ
มีอะไรหรือตินโน
พวกฝรั่ง มาเร็วกว่ากำหนดพะยะค่ะ
หมายความว่าอย่างไร
เรือของพวกฝรั่ง กำลังมุ่งหน้ามาที่พิญญาวดีพะยะค่ะ
ถืออภิสิทธิ์เหมือนพ่อมันไม่มีผิด
ทูลกระหม่อมทูลกระหม่อมเพคะ ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมเพคะ
เป็นอะไร ทำไมวิ่งมาท่าทางตื่นเต้นตกใจยิ่งนี้
พวกฝรั่งเพคะพวกมันเข้ามากันแล้วเพคะ
She's so beautiful.
ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด ผิดตรงไหน ที่ฉันได้ทำเลวหรือยำชั่วช้าเพียงใด